โดยส่วนใหญ่แล้วทุกคนก็คงจะมีโทรศัพท์เนี่ยผมขอถามหน่อยว่าถ้าให้เวลามันเป็นล้านปีเนี่ยเป็นล้านปีเลยมันจะเป็นไปได้ไหมที่มันจะค่อยๆก่อตัวขึ้นเองเป็นโทรศัพท์ที่สมบูรณ์เนี่ยก่อตัวขึ้นจากก้อนหินดินทรายแล้วก็ธาตุต่างๆเนี่ยเป็นไปได้ไหมมันค่อยๆก่อตัวขึ้นมาเองเลยเนี่ยเป็นโทรศัพท์ที่สมบูรณ์นะมีกล้องมีหน่วยความจำมีหน่วยประมวลผลมีแบตเตอรี่เนี่ยเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้เพราะอะไร เพราะมันมีความซับซ้อนโทรศัพท์มีความซับซ้อนมีความเขาเรียกว่ามันมีระบบอ่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อมันมีระบบระเบียบมันก็ต้องมีผู้วางระเบียบระบบไว้นะโทรศัพท์เหมือนกันครับเมื่อมาดูร่างกายของมนุษย์เราเราจะพบว่าร่างกายของมนุษย์เรานั้นซับซ้อนยิ่งกว่าโทรศัพท์เสียอีก มีระบบต่างๆเยอะแยะมากมายทั้งระบบประสาท ระบบไหลเวียนเลือดระบบฮอร์โมนระบบ ย่อยอาหารระบบผลิตพลังงานผลิตพลังงานยังไงอ่ะเราไม่ได้กินน้ำมันเราไม่ได้กินกระแสไฟฟ้าแต่ เรา กินข้าว เรากินข้าวแล้วก็มันก็ผลิตเป็นพลังงานมีระบบภูมิคุ้มกัน นะเวลาเราป่วยมีเชื้อโรคเข้าร่างกายเนี่ยกองทัพในร่างกายเราเนี่ยเข้าไปจัดการกับเชื้อโรค เข้าไปจัดการเลย โทรศัพท์มีกล้องเรามีกล้องไหม เราก็มีกล้องโทรศัพท์ มีหน่วยความจำเรามีหน่วยความจำไหมเราก็มีหน่วยความจำโทรศัพท์มีหน่วยประมวลผลเรามีหน่วยประมวลผลไหมเราก็มีหน่วยประมวลผลและ ประมวลผลได้ดียิ่งกว่าอีกด้วย นะครับประมวลผลได้ดียิ่งกว่ามีวิจารณญาณมีความคิดมีความตระหนักโทรศัพท์ ต้องชาร์จแบตเตอรี่เราต้องชาร์จไหม เราก็ต้องชาร์จเหมือนกัน แต่ระบบการชาร์จของเราน่ะเหนือกว่าเราไม่ต้องไปเสียบปลั๊กไงไม่ต้องไปเสียบปลั๊กแต่เราทำยังไงถ้าจะชาร์จแบตเราก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอเราก็จะได้รับการชาร์จแบตเตอรี่จนเต็ม เห็นไหมเทคโนโลยีของเราเหนือกว่านะ โดยภาพรวมแน่นอนว่าบางสิ่งบางอย่างโทรศัพท์ทำได้เราทำไม่ได้แต่อีกหลายสิ่งหลายอย่างเราทำได้โทรศัพท์ไม่ได้เขาเรียกว่ามันเหลื่อมล้ำกันแต่โดยภาพรวมมนุษย์เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่เหนือกว่ามาก เหนือกว่ามากพี่น้องลองจินตนาการดู โทรศัพท์เนี่ยของผมเนี่ย หน้าจอแตกอะ ลองจินตนาการดูว่าถ้าสมมุติว่า มันมีระบบที่สามารถรักษาตัวเองได้เนี่ยโทรศัพท์เนี่ยหรือว่ารถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ถ้ามีรอยขีดข่วนแล้วมันสามารถรักษาตัวเองได้เนี่ยค่อยๆผสานรักษาจนใหม่เหมือนเดิมได้เนี่ยมันจะดีแค่ไหนนะเอาไม่ต้องไปซื้อเครื่องใหม่บ่อยๆมนุษย์เรามีระบบนั้นพี่น้อง มีระบบนั้นเลยถ้าเราโดนมีดบาดเนี่ย วันสองวันก็หายแล้วนะถ้าแผลใหญ่หน่อยเนี่ยอาจจะใช้เวลาอาทิตย์สองอาทิตย์ใช่ไหมถ้าเราลองจินตนาการดีๆการที่มีดบาดแล้วอยู่ๆมันหายเนี่ย มันไม่ต่างอะไรกับซูเปอร์ฮีโร่นะ เพียงแต่พระองค์อัลลอฮ์แค่ประสงค์จะให้ระยะเวลามันยืดไปเท่านั้น ถ้าอัลลอฮ์ต้องการจะให้มัน หายได้ภายในพริบตาเดียวก็ย่อมได้ดังนั้น โดยสามัญสำนึกของเราแล้ว ร่างกายของเราที่มีระเบียบระบบต่างๆที่ซับซ้อนเนี่ย ย่อมต้องมีผู้วางระบบ ย่อมต้องมีผู้สร้าง นี่โดยสามัญสำนึกคิดดูมีระบบต่างๆที่สมบูรณ์ขนาดนี้มันย่อมต้องมีผู้สร้างพี่น้อง ถ้าโทรศัพท์ต้องมีผู้สร้าง ร่างกายเราต้องมีผู้สร้างยิ่งกว่า